สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับวันนี้ก็นะครับเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่ามีคนสั่งน้อยนะครับ แล้วก็ หาดูได้ยากนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับเป็น 4x4 นะครับเป็น diff lock เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในรุ่นของ 4 ประตู 4x4 นะครับ V-Cross นะครับนั่นเองนะครับคันนี้จะเป็นในรุ่นของตัวสีบรอนซ์เงินนะครับสวยๆนะครับบรอนซ์เงินเลยนะครับ ก็จะเป็นในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับ 4 ประตูขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็เป็นเกรดตัว Z นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็น่ารักน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ไปกันเลยนะครับอ่ะก่อนจะไปนะครับ ก็ฝากหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับให้ช่องของเซลตุ้ยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Facebook นะครับเซลตุ้ย100%คิงส์ยนต์สาขาพิมายนะครับผม นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่นะครับ เป็นส่วนของหน้ารถนะครับ ในรุ่นของตัว Z ราคา 1,400,000 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับ ก็เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 4x4 นะครับ 4x4 นะครับ ก็จะเป็น diff lock มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับหล่อๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนของกุญแจนะครับ ในรุ่นของ V-Cross ตัวนี้ยังเป็นกุญแจไขอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นตัว Push Start นะครับ ในราคา 1,400,000 บาทนะครับ ตัวนี้ในรุ่นของ 4 ประตูนะครับผม ก็จะมีให้เลือกกันหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นของเริ่มตั้งแต่เกรดตัว Z นะครับ ถ้าตัว Z V-Cross นะครับ ก็จะมีทั้ง 2 ประตูแล้วก็ 4 ประตู แต่พอเป็น ZP นะครับ ZP จะมี V-Cross จะมีแค่เฉพาะ 4 ประตูนะครับ แล้วก็ตัว M จะมีเฉพาะ 4 ประตูนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถ้าเป็น cab นะครับ จะเหลืออยู่แค่รุ่นเดียวนะครับ ถ้าเป็น ตัว V-Cross นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ cab จะเหลือแค่เป็นเกรดตัว Z นะครับ ให้เลือกใช้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าความสวยงามมันจะขนาดไหนเนาะนะครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าสังเกตดูส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นคล้ายๆกับรุ่นของตัวยกสูงทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นในรุ่นของV-Cross นะครับ ถ้าดูด้านหน้าก็เหมือนกับพวก Highlander ทั่วไปนะครับ กระจังหน้าก็เหมือนนะครับ ชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็ส่วนของตาไฟก็ใช้อันตัวเดียวกัน นะครับ หรือว่าจะเป็นส่วนของ พวกไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็นเหมือน Highlander เกรดตัว Z นะครับ หรือพวกไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันในรุ่นของตัว Z นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Z Highlander ธรรมดากับตัว V-Cross นะครับ รุ่นเกรดตัว Z ตัวนี้นะครับ ผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้เนี่ยครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นตัวขอบล้อนะครับ ขอบล้อก็จะเป็นล้อแม็กอลูมิเนียมนะครับ นะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับแม็กก็จะลายเหมือนในรุ่นของเกรดตัว Z ที่เป็นตัว Highlander เหมือนกันนะครับแม็กก็จะเป็นแม็กขอบ 18 มาให้เรียบร้อยนะครับยางก็จะเป็นยาง Bridgestone จากโรงงานนะครับมีลานรับประกันให้นะครับล้อแม็กก็จะเป็นลายประมาณนี้สีบอลนะครับล้อแม็กก็เหมือนตัว Highlander เลยนะครับยางก็ตัวเดียวกันนะครับในส่วนของรุ่น V-Cross 4x4 นะครับหรือว่า 4x4 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูส่วนของด้านบนตรงแก้มเนี่ยครับถ้าเป็นตัว V-Cross นะครับตรงนี้เขาจะเขียนว่า V-Cross เลยนะครับถ้าเป็นรุ่น V-Cross แต่ถ้าเป็น Highlander ตรงนี้เขาจะเขียนว่า Highlander นะครับแต่บางคนอาจจะสลับ หรือว่าแกะเราไปซื้อนั้นมาติดก็ติดได้นะครับที่ศูนย์ก็ยังมีขายอยู่เป็นตัวนูนแบบนี้ชุบโครเมียมจากโรงงานนะครับแล้วก็มาดูส่วนของ การปัดน้ำฝนจะเป็นแบบของ built-in นะครับตัวนี้ก็ติดมาให้ในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับเห็นไหมแบบ built-in ก็เป็นที่ฉีดอยู่ที่การปัดน้ำฝนแล้วนะครับส่วนของกระจกก็มีส่วนของไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะครับแล้วก็บันไดนะครับก็มีมาให้นะครับในรุ่นของตัวยกสูงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว2ประตูหรือ4ประตูนะครับเราก็จะมีบันไดมาให้จากโรงงานเลยนะครับก็มือเปิดจะเป็นชุบโครเมียมนะครับนี่ชุบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับจากโรงงานนะครับแล้วก็ข้อแตกต่างนะครับจากตัว Highlander ก็คือถ้าเป็น V-Cross นะครับก็จะได้ roll bar ด้านบน2ข้างมาตัวเนี้ยแข็งแรงนะครับถ้าจากโรงงานจริงๆนะเราสามารถเกาะ เนี่ยครับเห็นไหมโยกได้เลย แข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมากนะครับเราสามารถเกาะนะครับแล้วก็ดึงเพื่อที่จะขึ้นด้านบนได้บางคนเขาก็ไปใส่เป็นชั้นวางของขึ้นด้านบน ต่อขึ้นไปด้านบนนะครับอันเนี้ยแต่บางคนก็ซื้อตัวธรรมดาแล้วก็ไปแต่งเพิ่มอันนี้ก็ได้แล้วแต่ถามว่าถ้าเราเป็นตรงรุ่นมันจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับพาไปดูภายใน ถ้าผมลืมเปิดกุญแจ นะครับ นี่ภายใน โอ้นะครับภายในตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังเห็นไหมเบาะหนังนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้าเพราะว่าภายในก็จะเป็นเหมือนตัว Highlander ทั่วไปนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเกรดตัว Z V-Cross เกรดตัว Z Highlander เกรดตัว Z ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเบาะก็เป็นเบาะหนัง Coolmax สีดำนะครับเห็นไหมแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นหนังสีดำแบบนี้เหมือนเกรดตัว Z เลยนะครับแล้วก็ส่วนของหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ7นิ้วมาให้นะครับมีระบบแอร์ระบบปรับความเย็นที่ชาร์จมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับก็คือถ้าลูกค้าอยากได้เกียร์ธรรมดานะครับก็จะเป็นส่วนของเกรดตัว Z แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นออโต้ก็จะมีตั้งแต่ส่วนของ ZP แล้วก็ตัว M นะครับก็จะมีให้เลือกแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเกรดตัว M ตัว ZP จะไม่มีเกียร์ธรรมดานะครับธรรมดาจะมีแค่อยู่ในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับผมนะครับแล้วก็มาดูระบบนะครับขับเคลื่อน4ล้อ diff lock นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ปรับนะครับระหว่าง จะเป็นตัวปรับเป็นขับเคลื่อน2ล้อเร็วนะครับอันนี้ก็คือเราใช้อยู่บนท้องถนนดำได้นะครับต่อมาก็จะเป็น4ล้อ H ก็คือเป็น4ล้อ เขาเรียกว่าการขับเคลื่อน4ล้อเร็วก็จะใช้ความเร็วไม่เร็วมากสำหรับ วิ่งบนถนนที่มันเละหรือว่ามีทางที่ขรุขระนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ต่อมาส่วนของ 4L ตัวนี้จะเป็น4ล้อช้าเลยนะครับ ก็จะการขับเคลื่อน4ล้อแบบช้าๆแบบถ้ารถติดลมหรือว่าติดที่โคลนอะไรต่างๆเราสามารถใส่ตัว 4L ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยววิธีการใช้งานนะผมแนะนำในคลิปนะครับก็ ลูกค้าสามารถเปิดดูในช่องของเซลตุ้ยได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดของ diff lock เห็นไหมเนี่ยครับที่ระบบ diff lock ระบบส่งกำลัง diff lock เนี่ยเดี๋ยวผมก็มาอธิบายในคลิปอีกต่อไปดีกว่าว่ามันมีการทำงานแบบไหนนะครับอันนี้ก็คร่าวๆให้ลูกค้าได้ดูนะครับก็หลักๆภายในนะครับจะแตกต่างกันที่1นะครับ ที่ปรับ ขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อ4ล้อช้า4ล้อเร็วอย่างเงี้ยครับแล้วก็ระบบ diff lock นะครับผมแล้วก็มาดูส่วนของด้านหลังนะครับถ้าเป็นในรุ่นส่วนของเกรดตัว Z นะครับก็เหมือนกันทั่วไปกับพวก Highlander เลยไม่ว่าจะเป็น V-Cross หรือ Highlander นะครับด้านหลังก็จะมีส่วนของแอร์มาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับในรุ่นเกรดตัว Z นะครับโอ้โหสวยๆ นี่เลยนะครับแล้วก็ส่วนของไฟเบรกนี่ครับไฟเบรกดวงที่3ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟ LED เรียบร้อยแล้วนะครับส่องสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วมาดูส่วนของด้านหลังล้อแม็กก็เป็นล้อขนาดเดียวกับตัวข้างหน้านะครับ4ล้อขนาดล้อจะเท่ากันหมดเลยนะครับจะเป็นขนาดยาง265 60นะครับขอบ18ลายยางก็เหมือนของเกรดตัว Z เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลัง จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ 4x4 นะครับ diff lock ตัวนี้บอกเลยว่านี่ให้ดูกลางคืนนี้สะท้อนแสงแสบตาเลยอะ <laughs> นะครับสวยบางคนเขาก็ซื้อไปติดกันสามารถมาซื้อจากที่ศูนย์ได้นะครับของแท้ สวยๆแน่นอนนะครับส่วนของด้านหลัง ก็จะเป็นในส่วนของกันชนท้ายนะครับแล้วก็ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าไฟเบรกไฟถอยก็มีมาอยู่ในดวงเดียวกันเลยเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้จะเป็นไฟถอยถ้าเป็นไฟเบรกจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้2อันนะครับตัวนี้ก็บ่งบอกเลยครับว่าเป็นรุ่นของเกรดตัว Z นะครับก็มีสัญลักษณ์มาแล้วนะครับแล้วด้านหลังก็จะมีส่วนของมือเปิดตัวนี้ ก็จะชุบโครเมียมมีกล้องตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็เวลาที่เราถอยหลังกล้องตัวนี้จะจับแล้วจะไปขึ้นหน้าจอด้านบนด้านในนู้นก็สะดวกสบายครับผมแล้วก็กล้องแถมยังชัดเจนด้วยผมบอกได้เลยว่ากล้องเนี่ยชัดเจนที่สุดเลยที่ผมเคยขับรถมาทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมอันนี้นะครับระดับความสูงนะครับลูกค้าหลายคนถามว่าความสูงมันแตกต่างจากตัว Highlander ไหม ตัวนี้ไม่ได้แตกต่างนะความสูงเท่ากันนะครับเพราะว่าล้อนะครับขอบล้อก็เป็นขอบขนาดเท่ากับตัว Z Highlander ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับการใช้งานก็จะแตกต่างเพราะว่าการใช้งานก็จะใช้งานดีกว่าเวลาขับเคลื่อน4ล้ออะไรล่ะเราก็ใช้ได้นะครับถ้าเป็นในรุ่นของตัวนี้นะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับราคาอยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นในรุ่นของตัวสีขาวมุกนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมา 7,000 เหมือนเดิมพวกไฮไลเนอร์ทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับลูกค้าคนไหนที่ถูกใจหรือว่ากำลังมองหานะครับ รถที่จะไปใช้ในการเข้าสวนเข้าไร่นะครับเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับราคาถือว่าก็โอเคไม่แพงมากนะครับแต่การใช้งานประโยชน์นี้เหลือล้นจริงๆนะครับผมก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะครับ094นะครับ536 3330นะครับหรือว่าเป็นช่องทางYouTube ก็ได้ครับ เซลล์ตุ้ย100%นะครับหรือว่าเพจเซลล์ตุ้ย100%คิงยนต์สาขาพิมายนะครับ ID Line ก็ 0945363330 นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับจะดูรถใหม่ก็ รบกวนทักมาได้เลยนะครับหรือว่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายครับทักมาได้เลยหรือว่ามีรถคันเก่าอยู่ที่บ้าน มันใช้งานไม่ค่อยดีละนะครับก็เอามาตี turn กับเราได้นะครับรับตี turn รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็สำหรับวันนี้เซลล์ตุ้ยก็กราบคำว่าสวัสดีครับ